ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยุคนั้นยังไม่มีโลกโซเชียลจากมือถือเล่น ดังนั้นการคบเพื่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาชีวิตให้ไปในทิศทางใด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสถาบันแห่งหนึ่ง เฮ้ย ใครรู้บ้างว่าอาหารภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร อ่า แปลว่าครูครับครู ฟู้ดครับ ฟู้ด โอ้เก่งมากเน่ฟู้ดแปลว่าอาหารนะเธอ เยี่ยมเลย นี่นายนัทเป็นคนเก่งที่สุดในห้องเลยนะเพื่อนๆ ดูเป็นแบบอย่างละ ว้ายจริงเหรอโอ้ยโอ้ยมันก็อย่างนั้นแหละโอ้ยโอ้ยเรียนก็น่าเบื่อนะหาผัวดีกว่าเออจริงๆนะ ได้เฮ้ยใครดังวะเนี่ย ครูกำลังสอนอยู่เออนี่อ่านตามครูเออ food เออ food food สอนอยู่คำเดียวนี่แหละ food food เออจำนะ food food ครับครูโอเค อืม ตั้งใจเรียนกันนะโอ้ยตายห่าแล้วกูเรียนเนี่ยกูปวดหัวหมดแล้วเนี่ยเออเฮ้ยตั้งใจเรียนหน่อยเถอะโอ้ยกูไม่ไหวแล้วเพื่อนเอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ยกูไม่อยากเรียนเลยโอ้ยโอ้ตั้งใจเรียนสิพ่อแม่ส่งมาให้เรียนนะเออแต่ไม่อยากเรียนไปกินเหล้ากันไหมเอ้ยนัดนัดนัด ใช่อ่ะว่าปลื้อ เอ้ยอย่าไปชวนมันเลยมันเด็กเรียนเออ เอ้ยมันไม่ไปหรอกเออ ไปกินเหล้าไหมอะนัดเอออืม ไม่ไปอะกูเรียนอ้าว เอออ้าวนักเรียน วันนี้แค่นี้ก่อนนะ ไปกลับบ้านได้ สวัสดีครับคุณครูเออ ที่ยูเกต โอ้ยกลับบ้านแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยนัดไปไหมไปไหม ไปกินน้ำต้มกันนี่ไปไหมอ่ะ ผมไม่ไปอ่ะโอ้ยปวดหัวโอ้ยเรียนก็ปวดหัวโอ้ยกลับบ้านก็เครียดอีกเอ้ยพ่อแม่ก็ทะเลาะกันโอ้ยไม่อยากเข้าบ้านเลย โอ้ยเมื่อไหร่จะพ้นจากสังคมนี้สักทีโอ้ยปวดหัวปวดหัวไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ยวันนี้ก็เรียนหนักเหลือเกินโอ้ยทำไมชีวิตกูวนเวียนอยู่เรื่องเรียนวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยอยากไปให้พ้นพ้นจากตรงนี้โอ้ยนัดเอ้ยไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหมเรียนก็ปวดหัวนะไปเที่ยวกับพวกกูดีกว่า เออจะดีเหรอเพื่อนเออไปสิดีดีดี นายจะได้เจอสังคมใหม่ๆเออไปก็ไปวะเออ เอออยากลองเหมือนกันปวดหัวแล้วเนี่ยเออไปไปไป ไปเลยไปกับพวกกูนี่แหละมึงปลอดภัยแน่นอนไปเพื่อนรักเออไปเลยไปไปไปอย่าคิดมากอย่าคิดมากไป ไปเจอสังคมใหม่ๆกันดีกว่าไปโลด โอ้ย แม่งเมาเหมือนหมาเลยโอ้ยเด็กใหม่ก็อย่างเนี้ยโอ้ยกูก็เมาโอ้ยไม่ไหวแล้วเดินออกกูจะตรงไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาถึงบ้านมาแล้วเออทิ้งไว้ตรงนี้แหละมั้งถึงบ้านมาแล้วเออโอ้ยภาระกูจัดจัดเอ้ย โอ้ยกูอยากกินอีกเพื่อนกูอยากกินอีกไม่ไหวแล้วเออ อืมเผาๆนะมึงใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเออเดี๋ยวไปหลายครั้งก็ชินเออ จิบหายแล้วกูโอ้ยเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ยบ้านก็ไม่มีกุญแจอีกโอ้ยพ่อเว้ยเปิดประตูให้กูหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนหน้าประตูดีกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยว้าวุ่นเลยกูโอ้ย จิบหายแล้วโอ้ยพ่อเปิดตู้หน่อยเร็วเร็วโอ้ไม่เปิดเว้ย ทำไงวะ อ๋อเปิดได้แล้วเออแหมเมาอีกแล้วเลยนัดเออแม่งมึงอะไรวะต้องให้เรียนไปเมาเออ เมื่อไรมึงจะคิดได้วะเนี่ยเออจะก็เพื่อนพวกนี้เออ พ่อก็จะไปว่าลูกสิอืมก็ลูกมึงไงมึงรักอยู่นั่นแหละโอ้ยไม่ถึง พอถึงเวลาสอบ โอ้ กูผ่านไม่ผ่านก็แล้วแต่โอ้ยสบายสบายเอ้ยเอ้ยโอ้แล้วกูล่ะ โอ้ยกูเคยได้ที่หนึ่งไหนชื่อกูไปอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยชื่อกูไม่มีเลยเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อกูไม่ติดอันดับเลยโอ้ชีพหายแล้วโอ้ยเพื่อนเวรเอ้ยกูตั้งแต่ก็พวกมึงนี่โอ้ยกูสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรเพื่อนสอบตกก็แก้ได้เออมึงอย่าไปเครียดเออชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเออมึงก็พูดได้สิมันเคยได้ที่หนึ่งตลอดนี่โอ้ย ไม่ไหวแล้วกูต้องตั้งใจเรียนแล้วล่ะเอ้ยตั้งแต่คบมึงมาเนี่ยเออโอ้มึงก็พูดอย่างนั้นสิวะเอออืมไม่ไหวแล้วกูจะเลิกไปเที่ยวกับพวกมึงแล้วกูจะตั้งใจเรียน เอออนาคตกูจะได้ดีโอ้ยตื่นมาวันใหม่โอ้ยกูจะตั้งใจเรียนทันไหมเนี่ยโอ้เครียดเครียดเครียดโอ้ยจากเคยสอบได้ที่หนึ่งแม่งไม่ติดอันดับกับเขาโอ้ยจะอ่านหนังสือโอ้ยจงจะอ่านได้ไหมเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ยกูเหนื่อยชิบหายโอ้ยเอ้ยทำไงดีวะ โอ้ยหรือว่ากินยาไปฮะ เราไม่ต้องอยู่ในโลกนี้โอ้นี่ไงยาแม่งกินให้หมดนี่แหละเออจะกินหรือไม่กินดีวะเออ เครียดเว้ยกินหรือไม่กินดีวะเออ แม่งมีแต่ยาปาราเออ